ไอเดียทำของสุ่ม
ทำของเล่นนะ โอเค เราถึงห้องนอนแล้ว
ใช่ ห้องครัว
ทีนี้เราก็เริ่มมาดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังทำอันนี้นะคะ พวกเรากำลังทำกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มนะ วันนี้คิดไอเดียได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคไหนเอาเริ่มเลย ขั้นตอนที่หนึ่งทำไง
ขั้นตอนที่หนึ่งต้องเที่ยวหยิบแผ่นที่มัน อันที่มันมีอันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ไง หยิบแผ่นแบบนี้นะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเค
อะไร มันติดอยู่
มันติดเหรอ
นี่
อืม
แล้วพวกเราในสติกเกอร์นะ
สติกเกอร์อยู่ไหนนะ
เอ้า อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนต้องแกะอันนี้นะคะ ติดมาฝั่งนี้
อืม
ต้องใช้กรรไกรตัดด้วย
กรรไกรอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวเราตัดคลิปนี้ก่อนนะ